เอาค่ะเหมืสซุครับพี่น้องครับเมือนในข้าวขามาหันกันแทงตอนห้าสิบเก่าครับเนาะเป็นข้าวขาเด็มจันเข้ายามเอาค่ะนะสังซื้อว่าไรจารีเพลิกไทยอยู่ในก็อย่าไปลืมก็เลยก็แชร์ไว้ค่ะเนาะข้าวขาตันหือก็ย่ามตันหือก็่าย่อในข้าวขาแชร์ไว้อันตั้งเมือไรเมือมีเข้ายามมากกมากวดไรตัวกูเข้าย่าขาอ๋อเอาค่ะเปอนข้าวขาโฮมตู๋ซ้อมกันค่ะเนาะบออีบีดออาดาบีดาขอออขอดออูดู ขอดูชออาชาลออีลีชาลีสอ,อีสีซอ,อสอสีซอในคะน่ะบีดาขอดูชาลีสีซอในคะน่ะบอกว่าปีดาเป็นปอเขาคะ่ะปอขอดูย้อนตดยชาลีย้อนโดย จึงมันมาเป็นชาลีเนี่ยครับเนา่ยเนาะชาลีสีซอก็เป็นปอยอนตัวชาลีในสีตะล้อติเอสีตะล้อเนี่ยครับว่านาะเอาครัแถวๆหนึ่งครับเนาะตออาตาพออาพาตาพาอออาอาดอูดูอาดูกออกอมออมะรออีลิ มะลิกอมะลิในแปลว่าเป็นกอมกข้าวแตก่ะเนาะเป็นเป็นยุ้มมกข้าวแตกในในี่ค่ะตาพาอาดูกอมะลิในแปลวา่าตาปอเท่าในพาอ,อาในจู่เอาอาเดูกอมะลิตดยกอมกข้าวแตกนครับวะนะตาพาอาดูกอมะลีในค่ะ,นะเนาะเอาค้าวเยาว์เทียงแถวหนึ่งค่ะ สอ,อีสีดออาดาสีดาเนะะี่ยค่ะเนาะมออีมีมออามะลออาละกออโกอมออามาจำคันะสีดามีมออามะลออาละกออโกอมะละกอค,ะคะ่ะเนาะมะละโกเนี่ยเป็นมักสร้างพอะะ่อในค่ะเนาะ ออามาพอ,ออพอดอ,อีดีนี่นขันเนาะบอกว่าสีดามีมาละกอมาพอดีนี่นขันเนาะสีดาใน่ก็ในขันจึว่าสีดาตอนใต้เขาเรีเดกเขาเรานั่งสีตาในขันย้อนเน่สีดาในขันว่ามีอย่างคะ่ะมีมาละกอมันมีมันมีไวหมักมาละกอในว่ะมาพอดีใน มันมาแมนออลิเลียนี่มันว่าจังไหนคะเนาะมันมาแมนออลิเลียแนี่ใครว่าจังนั้นคะเนาะเอาค่ปะประเด็นข้อค่าแม่โฮมเหรเขาค่าแม่อ่านขึ้นกันเนาะเอาค่ะบีดาขอดูชาลีสีซอนะ,น,นะคะเนาะเยาวค่ะเนาะเยาวกว่าเนานะอันหนึ่งแถวๆหนึ่งก็ตาพาอาดูกอมลินี่ยคะเนาะแถวๆหนึง่งสีดามีมาละกอมาพอดีนี่ยคะเอา เอาค่ะพี่น้องครับเพราะว่ามีอ่าใครเลเพเฮนอยู่เตยหนยจึงก็อ่าตีเงามันก็ไปเลพเพนมาห้าหนจึงก็เข้าก่อยเลยเพเฮนเลยดีในก,กลุ่มเฮนลิกไทยนั่นนครัเนาะคัดดังกลุ่มไหมคะนคะทีในกลุ่มนั้นก็ตดิดต่ติดติดต่างมา ep one two three ต่อถึงตอนฮาซีไปมาในค่ะเอาค่ะมาอนึงกูก็ค่ะ